นายลักษณ์ บุญชละ นายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อจังหวัดเชียงใหม่ ผู้มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล พัฒนาตำบลก้าวหน้า ประชาชนร่วมใจ สังคมสมานฉันท์ ตำบลสันผีเสื้อ มีพื้นที่เพาะปลูกผลผลิตทางการเกษตร และเป็นแหล่งที่ปลูกดอกไม้ ส่งจำหน่ายในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ และมีแม่น้ำปิงไหลผ่าน สามารถทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวขึ้นในตำบลได้ เป็นการสร้างอาชีพ รายได้แก่ประชาชน ในสองฝั่งแม่น้ำปิง และตำบลสันผีเสื้อมีวัฒนธรรมล้านนา ที่จะอนุรักษ์และถ่ายทอดไปสู่เยาวชนในตำบลต่อไป
ตำบลสันผีเสื้อตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ มีแม่น้ำปิงเป็นแม่น้ำสำคัญ หล่อเลี้ยงชุมชน ที่อยู่อาศัยประกอบไปด้วยย่านพาณิชยกรรม และเกษตรกรรม ด้วยบริบทของตำบลสันผีเสื้อ เป็นสังคมเมืองกึ่งชนบท จึงเกิดการขยายตัวของชุมชนเมือง มีบ้านจัดสรรเพิ่มขึ้นหลายโครงการ ทำให้พื้นที่ทำการเกษตรลดลง เกษตรกรตำบลสันผีเสื้อยังจัดอยู่ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ขาดแหล่งเงินทุนเพื่อส่งเสริมนวัตกรรม จึงทำให้สินค้าเกษตรบางชนิด ได้ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย และการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การฉีดพ่นสารเคมี สร้างปัญหารบกวนระหว่างวิถีชีวิตเกษตรกร และผู้อยู่อาศัยในย่านชุมชน ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ราษฎรในตำบลสันผีเสื้อได้รับผลกระทบหลายคนตกงาน ขาดรายได้ ขาดที่พึ่งพิง จากสภาพการดังกล่าว เทศบาลตำบลสันผีเสื้อจึงเข้ามาเป็นตัวเชื่อมประสานพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ปลูกจิตสำนึก และปรับเปลี่ยนจากสังคมต่างคนต่างอยู่ ให้ทุกคนหันกลับมาช่วยเหลือ เอื้ออาทรซึ่งกันและกันดังเช่นในอดีต สร้างความรักความสามัคคี ให้ชุมชนท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ด้วยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชุมชน ผ่านกระบวนการนวัตกรรม สันผีเสื้อชุมชนแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน โดยอาศัยเครื่องมือนวัตกรรม เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านการสังเคราะห์ในกลุ่มคนสามวัย คือวัยเด็กเยาวชน วัยทำงาน และวัยผู้สูงอายุ โดยมุ่งเน้นการเรียนรู้ การถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และการปลูกจิตสำนึก เพื่อให้ตำบลสันผีเสื้อเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้วยความเสมอภาคเป็นธรรม และมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลง ภายใต้โครงการย่อย ห้า โครงการได้แก่ หนึ่ง โครงการชาวนาน้อย สืบสานภูมิปัญญาสู่ชาวนารุ่นใหม่ โดยมีนักเรียนชาวนาน้อยจากโรงเรียนในพื้นที่และนอกพื้นที่เป็นเป้าหมายหลักในการร่วมทำกิจกรรม ปราชญ์ชาวนาเป็นผู้ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ปลูกฝังกระบวนการทางความคิดให้ชาวนาน้อย ได้เรียนรู้วิถีการทำนา การเก็บเกี่ยวแบบดั้งเดิม เปรียบเทียบกับการทำนาในสมัยใหม่ และสอนให้รู้จักการแบ่งปัน โดยนำผลผลิตข้าวที่ได้ไปมอบให้ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการในพื้นที่ ผ่านกิจกรรมต่างๆของเทศบาล โดยมีเอกชนสนับสนุนสถานที่ในการดำเนินโครงการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ราษฎรและจิตอาสา มีส่วนร่วมทำกิจกรรมให้ชาวนาน้อย ได้ซึมซับแบบอย่างที่ดี
กิจกรรมชื่อชาวนาน้อยค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้ปลูกข้าวและนำไปให้คุณตาคุณยายที่ป่วยติดเตียงนะคะ พวกเรารู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะ
สอง โครงการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืชโดยชีววิธี Biological Control เป็นการลดจำนวนประชากรของศัตรูพืชให้อยู่ต่ำกว่าระดับความเสียหายทางเศรษฐกิจ โดยการใช้ศัตรูธรรมชาติได้แก่ มวลตัวห้ำและเชื้อราปฏิปักษ์ทดแทนการใช้สารเคมี เพื่อผลิตสินค้าเกษตรปลอดสารพิษ ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย และช่วยเพิ่มมูลค่า เกษตรกรได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสภาพแวดล้อม มีการจัดตั้งธนาคารชีววิธี Bio Control Bank เพื่อเป็นหน่วยงานหลักในการผลิตเชื้อสด หรือเชื้อปฏิปักษ์
หลังจากที่ผมได้ทำเกษตรผมได้ปรึกษากองเกษตรเทศบาลตำบลสันผีเสื้อ เรื่องเกี่ยวกับการทำผักปลอดสารพิษให้ใช้เชื้อราปฏิปักษ์สามตัวคือ หนึ่ง เมตาเลเซียม สอง ไตโคโดมา สาม บิเวอเรีย อีกอย่างหนึ่งผมก็ได้นำไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนชายขอบอำเภออมก๋อยจำนวนสี่โรงเรียนปลูกผักเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน เด็กนักเรียนจะได้กินผักปลอดภัยปลอดสารพิษ
และเพาะเลี้ยงเพิ่มปริมาณแมลงศัตรูธรรมชาติ ได้แก่มวลพิฆาต มวลเพชฌฆาต แมลงหางหนีบและหนอนนก ให้เพียงพอต่อการควบคุมศัตรูพืชในพื้นที่ สาม โครงการคลองสวยน้ำใส รวมแรงไทยรักษาน้ำใสทุกคูคลอง เน้นนวัตกรรมในการบริหารจัดการน้ำ โดยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของเกษตรกร เพื่อบูรณาการร่วมกับสำนักงานชลประทาน เกษตรกรและผู้นำท้องที่ ร่วมแรงร่วมใจกำจัดวัชพืช เพื่อไม่ให้มีขยะมูลฝอยสร้างปัญหาให้กับชุมชน และช่วยให้น้ำไหลเวียนสะดวก เกษตรกรมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรอย่างทั่วถึง คลองสวยน้ำใส โดยไม่ใช้สารเคมีกำจัดวัชพืช สร้างจิตสำนึกในการมีส่วนร่วม อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สี่ โครงการส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรม Gumber and Flower at สันผีเสื้อ
เทศบาลเนี่ย เขาเขาช่วยโปรโมทโฆษณา ส่วนข้างเคียงที่ผมไปสำรวจเนี่ย เปิ้ลก็ว่าเปิ้ลก็มีรายได้เพิ่มขึ้นดีกว่าตัดดอกดีกว่าตัดดอกไม้
เทศบาลตำบลสันผีเสื้อดำเนินโครงการโดยใช้ประโยชน์จากที่ดิน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเอกชน สร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร นำนวัตกรรมสื่อดิจิทัล มาปรับใช้ในด้านการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก สร้างอาชีพ สร้างรายได้สู่ชุมชน และเป็นการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการในคราวเดียวกันทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของตำบลสันผีเสื้อดียิ่งขึ้น ห้า โครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนตำบลสันผีเสื้อ ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ช่วยเพิ่มองค์ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ผลผลิตจากศูนย์เรียนรู้ส่วนหนึ่งนำไปมอบให้กับราษฎร ผ่านศูนย์ช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤต และยังสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นอื่น ในการดำเนินการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่อง
เพราะเขาช่วยเหลือตอนนั้นพี่ก็ตกงานค่ะ มีรายวันให้ค่ะมาทำงาน ได้ขายมีรายได้แล้วก็ได้เอาไปทำกับข้าวในครัวเรือนด้วยค่ะ มีหน้าที่ให้อาหารไก่แล้วก็ปลูกผักใส่ปุ๋ยรดน้ำเพาะงอกทานตะวันค่ะ
ผลการดำเนินโครงการนวัตกรรมทำให้กลุ่มคนสามวัย คือวัยเด็ก วัยทำงาน และวัยผู้สูงอายุได้เรียนรู้ด้วยการคิดพิจารณา และการปฏิบัติจริง จนสามารถเข้าใจและเห็นคุณค่าของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับสภาพวัย ภูมิสังคม และบริบทของชุมชน สามารถร่วมกิจกรรม ซึ่งเป็นนวัตกรรมชุมชนได้อย่างไม่แบ่งแยก โดยมีเทศบาลเป็นตัวกลาง เชื่อมประสานให้คนในตำบลร่วมคิด ร่วมแก้ไขปัญหา และให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมอย่างแท้จริง ช่วยให้วิถีชุมชนเกษตรกรรม และชุมชนในย่านพาณิชยกรรม อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขตามวัตถุประสงค์ของโครงการนวัตกรรม สันผีเสื้อ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน